สวัสดีตอนเช้าๆ ตอนบรรยากาศดีดี ฝนตกโอ้ยตกอยู่หมดคืน หมองน้ำท่วมก็ไม่ได้ตนโอ้จะจะไหนอ่ะอ่ะพี่น้อง วันนี้อาหารง่ายๆ แบบคนตื่นสายๆ ข้าวมันไก่ คนละกล่อง ข้าวมันไก่คนละกล่อง น้ำจิ้ม ไปแบ่งไปคนละกล่องคนละกล่อง ถ้วยน้ำซุป เอาน้ำซุป น้ำจิ้ม นี่ พิเศษหนัง ดูดูก็ยังไก่จะหายไปทันตาปั๊บ อ้าวไก่ไปไหนอ้าวเล่น มุกตื้นอีกแล้ว เล่นมุกตื้นอีกแล้ว เดี๋ยวลูกสาวแม่ไก่ไม่มี มาไขน้ำจิ้มกัน นี่ของลูกสาว มาเสร็จเรียบร้อยโอ้ยเดินไปน้ำให้แม่ขวดดิ เดินไปน้ำให้ขวดนึง
เดี๋ยวหนูเทเนี้ยก่อน
ไม่เทคว่ำลงเหมือนแม่เลยล่ะ
ไม่วะ
ไม่มองไม่เห็นไก่ใช่ไหม
อือฮึ
เทของแม่ไก่หายเลยใช่ไหม มันหายเดี๋ยวมันก็หายเข้าปาก ดีทุกท่านนะคะ ดีติดมา วันนี้ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ เอาไป
เอาน้ำ
เอาน้ำมาซดมาน้ำร่องคอก่อนกินด้วย อืม น้ำซุปโอเค ปกติไปน้ำซุปบนห้างบนอะไรเนาะกินโอ้โหรสชาติจะเค็มนำเลยพี่น้อง นี่แซ่บ เจ้านี้สุดจะอร่อย ไว้เอาไอเอาถ้วยเล็กมาเทน้ำจิ้มดีกว่ามั้งอ้วน ไปเอาถ้วยเล็กมาเทน้ำจิ้มดีกว่ามั้งจะได้ตักกันง่ายๆ หนึ่งถ้วยเล็กอยู่ข้างในอันนั้นล่างอ่ะ โอ้ดีมากเก่ง
ไหนอะ
จะได้เทง่าย ง่ายๆพี่น้อง ข้าวมันไก่อ้าวเทสิคะ มาเท
อันนี้ด้วยเหรอ
ถ้าเราทำเองเราก็จะพวกกระเทียมพวกนี้มันก็จะไม่ไอ้นี่เนาะคนละอย่าง น้ำจิ้มกันแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เฮ็ดกินเองมันก็หลายขั้นตอนพี่น้อง ปรุงหลายเพราะฉะนั้นทำ ซื้อกินข้าวเดียว อยากแซ่บเฮ็ดกินเองคือเขาว่าแหละเนาะ มันก็แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง เจ้านี่แซ่บอยู่ เจ้าประจำ น้ำซุปก็อร่อย
อือหือ
แต่รู้สึกว่าน้ำจิ้มเขาจะ ต่างจากเดิมนะเนี่ยเขาจะเต้าอี้เยอะไป เตี้ยวดำไอ้อะไรนะ
ซิว
เออดำเยอะไป แล้วเจียวอะไร พริกอะไรไม่มี
แต่ก็อร่อยกว่าเดิม
อะไรก็เดิมเหรอ
อือฮึ
จริงป่ะ เดี๋ยวไปบ้านยาย ทำกินหลายคน มาซ่อมเขี่ยข้าวด้วยสิ อร่อยไหมล่ะ กินไอติมไปแล้วนะเนี่ย แต่เจ้าแยกไฟแดงนะอร่อยแต่แยกไอ้อะไรนะ ไอ้ อะไรนะอะไรโอ้ลืม
มีเสีย
ไม่ใช่ไอ้ไปไอ้ รถไฟอ่ะทางรถไฟอ่ะเออ
โอเค
อะไรไปนั่งกินทั้งสองจานยังจำไม่ได้อีกเหรอ
นั่งกินอะไร
ทางรถไฟที่เราไปพานทองอ่ะ หืม
ที่มีร้านไอติมอยู่นั่นนะ เอาเหรอ
น้ำซุปอร่อย น้ำซุปอร่อยน้ำซุปไม่เค็ม ผักกินบ้างห้ามเขี่ยผักออก
กินอยู่ทำไมจะไม่กิน อืมน้ำพริกค่ะ อร่อย
น้ำจิ้มข้าวมันไก่แต่ละที่แต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราทำเองเราจะ หั่นกระเทียมเนาะ กระเทียมซอยกระเทียมเอ้ ขิงอ่อน เป็น ลูกเต๋าเล็กๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ข้าวมันไก่นี่เด้อสรุปแล้วเสลยเด้อจ้ะ ไก่อยู่ข้างล่างเด้อจ้ะ <coughs> บนเราบ่มีไก่เด้อ
ไก่อยู่ด้านล่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตอง ชาแนล ด้วยจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า